มาถึงช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมครับช่วงที่ท่านผู้ชมหลายๆคนเนี่ยจะชอบเป็นพิเศษนะครับผ่านการโหวตมาแล้วเป็นระยะเวลาประมาณหกเดือนนะครับช่วงเรพาชิมนะครับวันนี้แม็กแดงมาเองครับ พร้อมกับ special guest ของเราอันนี้อ๋อสวัสดีนะครับสวัสดี
สวัสดีจะกี่หนเนี่ยก็เมื่อกี้เพิ่งกินผลไม้มาด้วยกันแล้วก็บอกว่าหิวข้าวแล้ว
สวัสดีอีกแล้ว หิวข้าวแล้วครับ
ก็จะมา ก็จะมาพามาทานอาหาร
ครับผม
เรียกว่าเรามาเมืองผลไม้
อือหือ
เราก็อยากจะรู้ว่าผลไม้นำมาทำอาหารอะไรได้อีก
ครับ
เมื่อกี้บอกไปแล้วตรงที่เราไปดูก็ผลิตน้ำสำรอง
นี่เรายังไม่หนีจากความเป็นผลไม้
ไม่ ไม่มีการหนีจากความเป็นผลไม้เพราะว่านี่คือเมืองผลไม้และเมืองใบไม้
อย่างที่เราเห็นเห็นอยู่ก็มีผลไม้เป็นส่วนประกอบ
เกือบทุกอย่าง
เหรอครับ
เริ่มต้นเลยตรงนี้ที่อาบอกไว้เมื่อกี้ว่าเราเราทำน้ำสำรองกระป๋องละเราทำเป็นของหวานใส่น้ำเชื่อมน้ำแข็งใสหรือน้ำแดงแล้วทานแก้ร้อนในแล้ว
ครับ ครับผม ครับ ครับ
นี่เราทำหูฉลามสำรองอ่ะก็คล้ายๆหูฉลามเราไม่ต้องไปฆ่าปลาฉลาม
ครับ
แล้วมันไม่มีไขมันมันไม่มีมันอะไรเยอะแยะแล้วมันเป็นอาหารสุขภาพ
อืม อืม
เอาไล่มาเลยใบไม้ก็เช่นว่าใบชะมวงเนี่ยก็มาทำหมูชะมวงนี่ก็มาทุเรียนเนี่ย
ครับผม เดี๋ยวก่อนครับ
ก็มาทำมัสมั่นทุเรียน
มัสมั่นทุเรียน
แกงเผ็ดเป็ดย่างเราเคยก็ใส่ลิ้นจี่
ครับ
ที่ไทยใส่เงาะ
ใส่เงาะ
เงาะ อ้าวส้มตำทุเรียน
ทั้ง ส้มตำทุเรียนเอาทุเรียนเนี่ยแหละครับไปไป
มาทำส้มตำ
มัน ได้เหรอครับ
ก็นี่เดี๋ยวลองทานดู และนี่มังคุดนอกจากเป็นผลไม้เราทานแล้วไปทำน้ำมังคุดกระป๋องแล้ว
ครับ
มายำมังคุด
ยำมังคุดได้อีกโอ้ ครบหมดตาหนิงมาเจอร้านนี้ได้ไงครับ
โอ้ยผมมากินตั้งแต่ผมวันแรกผมมาจันทบุรี
วันแรกเลยครับ
วันแรกแล้วผมว่าต้องการทานอาหารไทย พูดไม่ใช่ว่าเวอร์นะแต่ว่าเราเรียกว่าอาหารแบบผู้ดีดั้งเดิม
ครับ
แบบว่ามาเล็กๆน้อยๆแล้วก็เป็นอาหารแปลกๆอันนี้ยังไม่หมดเมนูนะบางทีมานั่งเนี่ยพี่ไพบอกไม่ต้องดูเมนูหรอกมานั่งเหมือนเหมือนกับ
เดี๋ยวมานั่งเดี๋ยวมาเสิร์ฟให้
เป็นพี่เป็นน้องกันแล้วเป็นญาติกันเลยนั่งเฉยๆเดี๋ยวพี่ไพก็ทำมามาให้ทานเอง
ครับผม ครับ สำรอง
ลองดูได้ว่าสำรองน้ำแดงหรือสำรองหูฉลาม
สำรอง สำรองหูฉลามสำรองน้ำแดงเนี่ย
อ่านั่นเห็นไหมเหมือนไหม เหมือนเราไปกินหูฉลามไหม
อืมใส่จิ๊กโฉไปหน่อยนะครับกำลังดี
เหมือนเลยเหมือนกินหูฉลามเลย
ครับ หูฉลามไม่ต้องละ
ผมกินมาหลายหม้อแล้ว
อันนี้สำรองน้ำแดง
สำรองน้ำแดง
สุดยอดอร่อยครับ
หมูชมวงสูตรต้นตำรับเลยของคนจันทบุรี
อันนี้คือ
กระดูกอ่อน เฮ้ยเป็นไง
อืมหมูมัน นุ่มมากแล้วก็ไอ
กรุบกรุบ
ใบอะไรนะครับ
ชะมวง
ใบชะมวงอะเปรี้ยวนิดมันหน่อย
มันมันอ่ามันเป็นมันเป็นไม้ป่าที่ขึ้นอยู่ที่ป่าเหมือนกัน
อันนี้ก็ ครับส้มตำแครอท
อืม
ส้มตำ มะละกอ
มะละกอ
อันนี้ก็ธรรมดาไปแล้ว มาที่นี่ต้องส้มตำทุเรียนครับ
และรับรับรองว่าไม่เหมือนใคร ฮะ
ส้มตำทุเรียนครับท่านผู้ชมครับ
รางวัลครกทองคำการันตี
แล้วกลิ่นทุเรียนมันไปไหนครับ
เพราะทุเรียนแก่แต่ยังไม่สุกไงมันก็เลยกลิ่นน้อยไง
โอ้ไม่มีไม่มีแทบจะไม่มีกลิ่นเลยครับ
อ่า
โหอร่อยมากแล้วรสชาติกำลังดีสมแล้วครับที่ได้ครกทองคำ
ครกทองคำ เอาไหนทุเรียนอยู่แล้วก็ทุเรียนไปก่อนจะไปเงาะกับมังคุด
อันนี้คือมัสมั่นไก่ไอ้เหลืองๆนี่ทุเรียนครับไม่ใช่ขนุนใช่ไหมครับ
นี่แหละเหมือนเหมือน เหมือนมันฝรั่งไหมล่ะ
เหมือนครับ อร่อยนะครับ
อ้าวยังไม่ได้ใส่เลย ลุ้นอยู่เนี่ย
ไม่มีรสทุเรียนครับมันเหมือนกับเผือกอะครับ
ก็บอกแล้วทุเรียนทุเรียนที่ดิบ
อืม
ทุเรียนดิบแต่ว่าแก่เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ยังไม่สุก
ผมว่ามันฝรั่งไม่ไม่ต้องใส่แล้ว ผมว่าเอาทุเรียนดีกว่า
แล้วมันไม่มีกลิ่นทุเรียนนะ
ไม่มีเลย work มากครับ
ดื่มน้ำสักกำหนึ่งแล้วก็มาลองทานยำมังคุดก่อนมีเนื้อหมูมีกุ้งสดอ๋อมีมีมังคุดนี่ไงเนี่ยเนี่ยนี่คือยำมังคุด
ครับ ล้างปากก่อน อืม
ที่ไปใส่มังคุดใส่กุ้งใส่หมูทอด เนี่ย
หมูเคี้ยวไปเลยครับเอ้ย
เคี้ยวเอาเคี้ยวไปสิ
เม็ดได้ครับ
อ้าวอืมเคี้ยวกลืนไปเลยนี่มังคุดมันจะมีเปรี้ยวอมหวานแล้วมันไปตัด
แล้วกินมันเข้าไปทั้งเม็ดผมว่ามันช่วยได้มันเพิ่ม
เลี่ยนหมูทอดเคี้ยวไปเลย
texture
ใช่
อันนี้เนี่ย เป็ดกับ เงาะเงาะเป็ดกับเงาะ อืม
คือมันแปลกมันแปลกแล้วอยากจะทราบถึงความอร่อยอ่ะ ไอ้แปลกแล้วมันไม่อร่อยมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร
มันมันอร่อยนะครับ
ใช่ไหม
มัน มันลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อครับ
คืออย่างเงี้ยสำรองน้ำแดงเนี่ยมันแปลกแต่เราเราไม่ต้องการความแปลกถ้าแปลกแล้วมันไม่อร่อยมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร
ครับ
ว่าอร่อยไหมเป็นอาหารได้ไหมหมูชั่วโมงนี้ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่ามีชื่อมานานแล้ว
ครับ
อย่างเช่นเนี่ยมัสมั่นไก่ใส่ทุเรียนอย่างเงี้ย
ครับ
มันแปลกแต่ว่าเราต้องการว่า
แปลกแปลกแล้วอร่อยด้วยแล้วก็
มันใช่อ่าถ้าเผื่ออย่างนั้นเราก็ถือว่า
ครับ
ใช้ได้
แล้วอยากให้ทุกคนมาลองรับประทาน
เราอยากให้ทุกคนได้มาลองทานมาถึงนี่แล้วร้านจันทองต้องมีนี่ครับ
อีก
ล้างล้างปากล้างพวกกลิ่นเครื่องเทศสละ
สละ
ลอยแก้ว
สละลอยแก้ว
สับ
อืมผมเริ่มมีที่ละผมรู้ละว่าจะเอาไปไว้ตรงไหน
เอาเลยเอาให้หมดไปเลย
เยี่ยมเยี่ยมมากครับอร่อยครับท่านผู้ชมครับ confirm อันนี้ครับ
ครับ
แล้ว
อ่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องกินแล้วครับเรื่องเที่ยวครับอันนี้จะไม่พาผมไปเที่ยวเลยครับ
ไปเที่ยวไหนผมไม่ค่อยชอบเที่ยวไหนว่าเที่ยวมาหมดแล้วผมชอบเที่ยวตลาดนะ
ตลาดนะครับ
ตลาดเก่าเลยเกือบสองร้อยปีเลย
ที่อื่นมีร้อยปีที่นี่
สองร้อยปีเลย
ขนาดนั้นเลยครับ
ขนาดนั้นเลย
อย่างนี้ตอนกลางคืนมืดๆอย่างนี้เนี่ยเปิดไหมครับ
มืดๆเขาก็นอนหมดแล้วสิต้องพรุ่งนี้เช้าดิ
นอนมาแล้วต้องไปกลางวันนะ พรุ่งนี้เช้าได้ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมพาไป
ก็อย่างที่บอกนะครับท่านผู้ชมครับว่าหลายๆจังหวัดนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีเรื่องของ ย่านเก่าตลาดเก่านะจะเป็น เจ็ดสิบแปดสิบ ปีบ้างร้อยปีบ้างแต่ว่าที่นี่ที่จันทบุรีเนี่ยไม่ธรรมดาเก่าแก่กว่านั้นครับ
ตรงนี้เป็นเป็นย่านเอ่อของคนที่อยู่มาดั้งเดิมตั้งแต่ก่อนสมัยรัชกาลที่สี่
ครับ อืม
นี่แหละที่บอกว่าตลาดนี้ที่อาชอบมากิน เพราะว่าที่นี่ที่นี่มันมีแต่กล้วยไข่ใบเล็กๆเอง
โอ้โห ครับ
กล้วยไข่แล้วก็เอาไปปิ้งเอาไปย่างอ่ะ
โทษโทษ
ใบเล็กๆเองเนี่ยกล้วยไข่
นี่นี่กล้วยไข่เหรอครับอยากให้ท่านผู้ชม เห็นสเกล
ดูสิดูสิ
ใหญ่ยักษ์มากๆ
นี่แหละ นี่
นี่เฉพาะลูกเดียว
นี่แบบสุกแล้ว
นี่แบบสุกแล้ว
สุกแล้วอ่า
อ่าเนี่ย
โอ้โห
กล้วยนี่มันลูกเล็กมากนะไม่ได้
โอ้อันนี้ใหญ่เข้าอีก
ไม่ได้ตัดแต่งพันธุกรรมนะพี่เล
ไม่ใช่เลยครับอันนี้เนี่ย
อยากให้มาดู
ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์
เนี่ยที่เขากินกันอย่างนี้
โอ้โห
ป้าลูกใหญ่ๆเนี่ยเวลาย่างแล้วเนี่ย ขายกี่บาทลูกหนึ่ง
ครับ
สิบห้าบาท สิบห้าบาท
ลูก ลูกละสิบห้าแต่ว่าลูกเดียวเนี่ยผมว่า
ก็อิ่มอยู่เลยนะ
กินได้ทั้งครอบครัว
จุก
กินได้ทั้งครอบครัวเป็นไงฮะรสชาติ
นะ
รสชาติอร่อยมากครับ ออกหวานหวานนิดนึงนะก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดมาเมืองจันทร์ก็อย่าลืมมาเดินตลาดสองร้อยปีแห่งนี้นะครับรับรอง มีของซื้อของกินของฝากเพียบนะครับน่าจะให้ดีนะ มาการหนิงเนี่ยท่าทางจะ work กว่าเพราะรู้จักทุกๆคนในตลาดนะฮะและที่สำคัญ ของฝากฟรีเพียบ
แม้ว่าช่วงเวลาที่ผมไปเที่ยวจังหวัดจันทบุรีในครั้งนี้นะครับจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนไปซะหน่อยแต่การมาเยือนที่นี่ก็ให้ความประทับใจไม่แพ้กับจังหวัดไหนๆที่ผมไปมาครับเพราะนอกจากภูมิประเทศจะสวยและก็อุดมสมบูรณ์แล้วนะครับสถานที่ท่องเที่ยวก็มีเยอะให้เลือกมากมายอาหารและผลไม้ก็อร่อยที่นี่ผู้คนยังอัธยาศัยดีมากๆครับช่างพูดช่างเจรจาให้การต้อนรับช่วยเหลืออย่างเต็มที่ในทุกสถานที่ที่ผมไปเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครมีโอกาสได้มาเยือนที่นี่ต้องหลงเสน่ห์เมืองจันทร์แน่นอนครับ